นี่ เดินขึ้นมา เช้าๆนี่หอบแล้วนะ เราจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้น อีกยี่สิบห้าเมตรนะ ไป ก็ ต้องส่องไฟกันหน่อยอย่างนี้ เช้าๆนี่ยัง เครื่องยังไม่ฟิตสตาร์ทยังไม่ติดเลย หอบเลย ไปเดิน เดินใกล้ถึงแล้ว เมื่อคืนนอนสบายนะ ชุดที่เราซื้อมาชุดลองจองเรา ดีมาก อุปกรณ์เสริมที่เรา มีมาก็ดีมาก วู้ อ้าวแสงส้มมาเลย โอ้สวยจัง ไป ไปที่ป้ายกัน เมื่อวานเราถ่ายป้ายตอนตอนบรรยากาศเย็นไป เดี๋ยวนี้เราจะถ่ายครับ แสงเช้ากัน สองสองสองสาว เป็นไงบ้างคะ คุณเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อย
คุณเหนื่อยเหรอคะ
เครื่องยังไม่ติดค่ะนี่
คุณยกป้ายถ่ายภาพไปยังคะ
ยังยกไหวหรือเปล่าคะ
ระวังสะดุด มาถึง รอแสง
ถ้ายืนลง
ถ่ายตรงนี้แล้วยืนแสงมันจะได้เห็นไหมค่ะต้องย้อนแสงก็ต้องใช้ไฟฉายช่วยอะ ถ้าเราแบบส่อง ไฟฉายช่วยขึ้นไป
เสื้อนอนเลยอ่ะพี่ ตื่นมาตีห้า
เอาสีแดงๆแบบนี้นะ เอาสีแดงๆแบบนี้นะ
ไม่ไปไหน
ผู้หญิงบอก
Good morning.
เอาพี่ตีเร็วพอถึงคิวแล้ว
เนี่ยแสงเนี่ยสว่าง
เอาแค่วิว
เป็นหรอ
ที่ปีนกัน
ผมอ่ะ
แสงสีส้มมาหายมันจะกลายเป็น
ไหลเลย ก็ตื่นกันมาตั้งแต่ตีห้าหกโมงนะคะ เดินไม่ไกลก็เดินขึ้นมานะคะ จุดนี้ ประมาณ ดูดูแสงเอาพระอาทิตย์หายไปไหน ต่อคิวนะคะ เพื่อที่จะถ่ายกับป้ายที่ หนักด้วยนะคะ ตัวจิ๋วนี่ไม่รอดแน่ โอ้เขาลงไปนั่ง สวย
ทำไมผมถ่ายแล้วอ้าวนี่ก็สวยอยู่
คือลงไปนี่นะกล้ามเนื้อแขนมาเลยยกไปนะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามนี่เป็นแบบว่าครั้งที่สอง
เพราะว่าหน้าคนตื่นแล้ว
โอเค เราก็สะสมใจ ไปละ เราจะไปเก็บเต็นท์แล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้าแล้ว The last one bye bye สวยมาก โอเค เป็นไงคะ แขนสั่นกันเลยนะ <laughs> แขนนี้ยิกๆเลย เราใช้เวลาเดินลงไปนี่ก็ สิบนาทีได้นะ ค่อยๆเดิน ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าป่าโบราณ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกคือ ถ้าหน้าฝนก็ คงจะปรืดปราดน่าดู <laughs> แต่ว่ารากไม้เนี่ย ก็ช่วยเราเยอะเนาะในการเดิน เหมือนขั้นบันไดธรรมชาติ ที่เรียกว่ามาป่านี้นะ เมารากไม้ นี่เลย เราก็ลงมาแล้วตอนนี้ โอ้โห แสงนี่สาดมาจากด้านหลัง ตรงนี้เป็นไงมั่ง ชมวิวนิดนึง นี่แปรงฟันชมวิวนะคะ สุดยอดนะ เราอยู่บนนี้นะ ตืด จี นู่นมองไปข้างล่างโอ้โห สวย สวยจนตะโกน สวยจังเว้ย ไปละ เก็บเต็นท์ดีกว่า เพราะว่าอุปกรณ์เราขนมาเยอะเกินไปนะ bye bye เก็บเต็นท์กัน นี่เมื่อวานเกือบเข้าของเขานะ โอเคทำการเก็บเต็นท์ได้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนี้ยังไม่เสร็จเลยทุกอย่างต้องเก็บ โอ้บรรยากาศหน้าเต็นท์ <laughs> ก็ ครั้งนี้เนเจอร์ไฮเราผ่านนะ เพราะว่า อย่างที่เห็นเรามี option สูงมากขึ้นนะคะก็สวยดีแล้วก็นอนสบายด้วย เยี่ยมเลย มาเก็บกันต่อ สวย ใส่สนับเข่าแล้วรู้สึก ก็ไม่รู้จะใช้ทางเดินทางลงนี้หรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าเวลาเราอยู่บนนี้แล้วเรางงเนาะว่าเราจะไปทางไหน แต่เดี๋ยวตามเข้าไปแล้วกัน อันนี้จะเป็นทางลงหรือเปล่าเนี่ย ไป บ๊ายบาย ขามาเรามากับสายสิญจน์นะคะ
ถ่ายรูปก่อนไหมคะหรือว่า
ไปไหม ไป
เดี๋ยวถ่ายรูปหนูขอแวะถ่ายรูป
โอเค
ตามไป
เหี้ยเท่ว่ะ
โหหล่อมาก
อืม
มุมนี้นะคะ ใครมาต้องมี ว้าว ถ่ายรูปกันก่อน ตามกันไป ไปกันต่อ ยี่สิบนาที มาถึงตรงนี้ แต่เมื่อวานเนี่ย กว่าจากตรงเนี้ยขึ้นไปลานกลางเต็นท์น่ะ
เป็นชั่วโมงแล้วพี่เนาะ
น่าจะชั่วโมงนึง เพราะว่ามัน ชันขึ้นอันนี้ อุ้ยหก อันนี้ชันลง ค่อยๆเดินตามกันไป เดี๋ยวเราจะไปถึง ผาหิน ขาลงนี่แบบ นะ ขาลงเขา อะไรก็ดี เขานี้ก็คือลงก็ลงเลยนะ ถ้าสานกวัวนี่ คุณอย่าคิดว่าคุณจะเหนื่อยตอนลง เออ เบาตอนลง เพราะสานกวัวเราทั้งขึ้นทั้งลง มีตลอดเส้นทาง ไปก็ออกมาสู่ หน้าผาแรกนะคะ
อ่ะ อ่ะ ระวังนะระวังฟาดฟาดหินนะ
ผาแรก ก็เป็น จุดหน้าผาที่สอง สำหรับตอนลง ตอนขึ้นก็คือเจอผานี้ก็ว้าวเลย อยู่นานเลย เพราะว่าสวยมาก อึ๊บ ก็ส่วนของ ผาหินจะมีสองช่วงนะ ก็ปีนได้ค่ะ อาจจะเก็บไม้เดินป่า เดี๋ยวเราไปดูว่ามันว้าว แค่ไหน เขาเมน วิ่งขึ้นมาเหรอคะ
ครับ
แล้วกลับวันนี้เลยไหม
เดี๋ยวลงเลยครับ
โอ้โห วิ่งเทรลเลยนะคะ ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ
นี่เพิ่งแค่โมงหนึ่งขึ้นมาตรงนี้
สุดยอด เป็นคนอยู่ที่นี่เหรอคะ
อยู่หาดใหญ่ครับ
อยู่หาดใหญ่อันนี้ครั้งแรกหรือ
ครับ อันนี้เขานี่ครั้งแรกครับที่ที่
เป็นไงมั่งสำหรับเทรล
ก็ยังได้อยู่
สนุกไหม
เดินป่าอื่นไหนกว่านี้ครับ
วันนี้อะค่ะ ครั้งแรกที่มาที่นี่ก็ ก็ใช้ได้เลย
ใช่ครับ ได้อยู่ครับ
แข็งแรงจริงๆ ไม่นอน
เพิ่งมาถึงตอนเช้าครับ
อ๋อไม่นอนข้างบนนะคะ
ไม่นอนขึ้นเลย แต่ถ้าเดินป่าก็น่าจะนอนแต่นี้เขาฟาร์มวิ่งเทรลก็เก็บไปเลย
เก่งมาก My God ไปนะคะ
ไม่ได้
นะคะ ก็มาออกกำลังกายได้นะคะ ถ้าเรายิ่ง ชินทางนะ ก็ยิ่งจะ ทำให้สนุกมากขึ้นนะ ตอนนี้เดินเถอะ อ่ะ ว้าว สวยนี้เราก็ เบรกกินขนมก่อน แล้วก็ชม การเดินเขา ขาลงของคนอื่นไปก่อนนะคะ จุดนี้มัน มันเป็นระยะสั้นๆนะ เคยไปเขาล้อมหมวกไหม
ยังเลยค่ะ
อืม ก็เป็นรูทสั้นๆน่าไป ใกล้เคียง อืม เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวนะ ช็อกโกแลตมากินสิคะ เพราะว่าการที่เรามานั่งปิกนิกกลาง กลางเขาแบบเนี้ย มันไม่ได้มีบ่อยๆนะ เออ แล้วพอกลับไปนะ แบบมันนึกอะว่าวันหนึ่งอะเรามานั่งหัวเดอยู่แบบ เนี่ยดูดิ สามร้อยหกสิบองศา
จะมีที่ไหนที่มีที่ให้นั่งกินช็อกโกแลตสวยๆขนาดนี้
ใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้อง
กินกะ
สร้างรอยหยักในสมองให้กับประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ อืม ดีจริง อร่อยสุด เขา เหม็น
แม่
<laughs> เขาเหม็น นั่งตรงนี้นี่มองวิว
ทางนี้ค่ะ
นอกจากวิวแล้วเรายังได้มีโอกาสมอง คนเดินลงด้วยนะ เพราะว่ามันสวยมาก ยัง นั่งชมบรรยากาศของการเดินลงเขากันอยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้ ฟิตไหมร่างกาย
ฟิตมากค่ะ
ต้องถามคำเดียวว่ามาอีกไหมคะ
ฟิตค่ะ
ฟิตนะคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะเอาไม่ใช่
เดียวก็คือ
ไม่ได้เราต้องไปเขาต่อไปเดี๋ยวเรานัดกันนะคะคลุกฝุ่นทัวร์นะคะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
ไป ข้างล่างเดี๋ยวมุดลงไปข้างล่างกัน ไม่รีบไม่รีบ เพราะว่าเดี๋ยวเข่าเจ็บ ไปพร้อมนะคะ พร้อมนะคะ ไปแล้วนะคะ